วันออกพรรษา หรือวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ในทุกๆปี ชาวพุทธของเราก็จะมีวันสำคัญทางศาสนาอยู่หลายวันใช่ไหมคะ วันออกพรรษา หลังจากที่เราเข้าพรรษา พากันรักษาศีล เจริญสมาธิ เพื่องดบาปอกุศล สร้างแต่บุญกุศลให้ตัวเราเอง ตลอด3 เดือน เมื่อครบกำหนดแล้ว ก็จะถึงคราวของการออกพรรษา แต่ใครหลายคนคงไม่ทราบใช่ไหมคะว่า ในวันออกพรรษานั้นมีความสำคัญอย่างไร วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ และเรียนรู้ในเรื่องของวันออกพรรษากันนะคะว่า วันออกพรรษา หรือวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกนั้น มีความสำคัญและมีความเป็นมาอย่างไรค่ะ วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระภิกษุสงฆ์ คือเป็นวันสิ้นสุดการจำพรรษา หรือออกจากพรรษาที่ได้อธิษฐานเข้าจำพรรษาตลอดระยะเวลา3 เดือน วันออกพรรษาหมายถึงวันที่พ้นจากข้อกำหนดทางพระวินัยที่ต้องอยู่ประจำที่หรือในวัดแห่งเดียวตลอด3 เดือน ในฤดูฝน กล่าวคือเมื่อพระภิกษุได้อธิษฐานอยู่จำพรรษาในวันแรม1 ค่ำเดือน 8 แล้ว อยู่ประจำที่หรือวัดนั้นเรื่อยไป จนสิ้นสุดในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 หลังจากวันออกพรรษาแล้ว ก็สามารถจาริกไปค้างแรมที่อื่นได้ วันออกพรรษาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันปรวนา หรือวันมหาปรวนา คือวันที่พระสงฆ์ทำปรวนากรรม คือเปิดโอกาสให้เพื่อนพระภิกษุว่ากล่าวตักเตือนกันด้วยความเมตตาจิตได้ เมื่อได้เห็นหรือสงสัยในพฤติกรรมของกันและกัน สำหรับประวัติความเป็นมาของวันออกพรรษา หรือวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกนั้น ในพรรษาที่ 7 นับแต่ปีที่ตรัสรู้ พระพุทธองค์ได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดาอยู่1 พรรษา คือ3 เดือน ครั้นถึงวันปรวนาออกพรรษาในวันแรม1 ค่ำเดือน 11 พระพุทธองค์จึงเสด็จสู่โลกมนุษย์ ทางบันไดทิพย์ทั้งสามได้แก่บันไดเงินและบันไดทอง บันไดแก้ว ซึ่งท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ให้พระวิษณุกรมเนรมิตทอดจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สู่โลกมนุษย์ ที่ประตูเมืองสังกัสสนคร ในที่นั้น บรรดาพุทธศาสนิกชนต่างมารอตักบาตรภัตตาหารกันอย่างเนืองแน่น ชาวพุทธจึงยึดถือปรากฏการณ์ในวันแรม1 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ เรียกว่าวันเทโวโรหณะ หรือวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก เพราะวันนั้นทั้งสามโลก คือ สวรรค์ มนุษย์ และนรก ต่างสามารถแลเห็นกันได้ตลอดทั้งสามโลก ความสำคัญของวันออกพรรษา วันออกพรรษาเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา ด้วยเหตุผลที่ว่า 1. หลังจากวันออกพรรษา พระสงฆ์ได้รับพระบรมพุทธานุญาตให้จาริกไปค้างแรมที่อื่นได้ 2. เมื่อออกพรรษาแล้ว พระสงฆ์จะได้นำความรู้จากหลักธรรมและประสบการณ์ที่ได้รับระหว่างพรรษาไปเผยแพร่แก่ประชาชน 3. ในวันออกพรรษา พระสงฆ์ได้ทำปรวนา เปิดโอกาสให้เพื่อนพระภิกษุว่ากล่าวตักเตือนเรื่องความประพฤติของตน เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ ความเคารพนับถือ และความสามัคคีกัน 4. พุทธศาสนิกชนได้นำแบบอย่างไปทำปรวนา เปิดโอกาสให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนตนเอง เพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาตนและสร้างสรรค์สังคมต่อไป สำหรับการถือปฏิบัติในวันออกพรรษาในประเทศไทยนั้น วันออกพรรษาเป็นวันปรวนาของพระภิกษุสงฆ์โดยตรง ที่จะต้องประชุมกันทำปรวนากรรมแทนอุโบสถกรรม สำหรับพุทธศาสนิกชนฝ่ายคฤหัสถ์ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ มักนิยมไปทำทาน รักษาศีล และฟังธรรมเป็นกรณีพิเศษ สำหรับหลักธรรมที่ควรปฏิบัติในวันออกพรรษา ในเทศกาลออกพรรษา มีหลักธรรมสำคัญที่ควรนำไปปฏิบัติคือ ปรวนา คือการเปิดโอกาสให้ผู้อื่น ว่ากล่าวตักเตือนตนเองได้ ในการปรวนานี้อาจแบ่งบุคคลออกเป็นสองฝ่าย คือ 1. ผู้ว่ากล่าวตักเตือน จะต้องเป็นผู้มีเมตตา ปรารถนาดีต่อผู้ที่ตนว่ากล่าวตักเตือน เรียกว่ามีความเมตตาทางกาย ทางวาจา และทางใจ พร้อมมูล 2. ผู้ถูกว่ากล่าวตักเตือน ต้องมีใจกว้าง มองเห็นความปรารถนาดีของผู้ตักเตือน ดีใจ ดังมีผู้มาบอกขุมทรัพย์ให้ การปรวนาจึงเป็นคุณธรรม สร้างความสมัครสมานสามัคคี และความดำรงความบริสุทธิ์ ความหมดจดไว้ในสังคมของพระภิกษุสงฆ์ การปรวนาแม้จะเป็นสังฆกรรมของสงฆ์ก็อาจนำมาประยุกต์ใช้กับสังคมชาวบ้าน เช่น การปรวนากันระหว่างสมาชิกในครอบครัว ในสถานศึกษา ในสถานที่ทำงาน พนักงานในห้างร้านบริษัท และหน่วยราชการ นอกจากนี้ยังมีประเพณีเนื่องด้วยวันออกพรรษาอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าประเพณีตักบาตรเทโว คำว่าตักบาตรเทโว มาจากคำเต็มว่า ตักบาตรเทโวโรหณะ คือการตักบาตรเนื่องในโอกาสที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สำหรับประวัติความเป็นมาของการทำปรวนาในวันออกพรรษา เกิดขึ้นจากครั้งเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษาอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร กรุงสาวัตถี มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งแยกย้ายกันจำพรรษาอยู่ตามอารามรอบๆพระนคร พระภิกษุเหล่านั้นเกรงจะเกิดความขัดแย้งกัน จนอยู่ไม่เป็นสุขตลอดพรรษา จึงได้ตั้งกติกากันว่า จะประพฤติมูลวัตร คือการนิ่งไม่พูดจากันตลอด3 เดือน และได้ถือปฏิบัติกันมาตลอดทั้งพรรษา ถึงวันออกพรรษา พระภิกษุเหล่านั้นก็ได้พากันเข้าเฝ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระเชตวันมหาวิหาร แล้วกราบทูลเรื่องทั้งหมดให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตำหนิ แล้วทรงมีพระบรมพุทธานุญาต ให้พระภิกษุกระทำการปรวนาต่อกันว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย ผู้จำพรรษาแล้ว ปรวนากันใน3ลักษณะ คือ ด้วยการเห็นก็ดี ด้วยการได้ยินก็ดี ด้วยการสงสัยก็ดี ดังนั้น ในวันออกพรรษาจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันมหาปรวนา ซึ่งเป็นวันเดียวกัน ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี แต่ถือกันคนละความหมาย คือ วันออกพรรษา คือวันที่สิ้นสุดของการอยู่จำพรรษา หรือพูดง่ายๆว่า วันสุดท้ายที่ต้องอยู่จำพรรษาในแต่ละปี และพระสงฆ์จะต้องอยู่ให้ครบอีก1ราตรี จึงจะครบถ้วนบริบูรณ์ วันมหาปรวนา คือการทำปรวนาครั้งใหญ่ หมายถึงวันที่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป ทั้งพระผู้ใหญ่และพระผู้น้อย ต่างเปิดโอกาส อนุญาตแก่กันและกัน ให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ด้วยจิตที่เมตตา การอยู่จำพรรษารวมกันตลอดระยะเวลา3 เดือน อาจมีข้อประพฤติปฏิบัติที่ไม่ดีไม่งามเกิดขึ้น โดยรู้เท่าไม่ถึงการ หรือมองไม่เห็น เหมือนผงเข้าตาตัวเอง แม้ผงจะอยู่ชิดกับลูกในตา เราก็ไม่สามารถมองเห็นผงนั้นได้ จึงจำเป็นต้องไหว้วานคนอื่น ให้มาช่วยดู หรือต้องใช้กระจกส่องดู เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงใช้วิธีการปรวนาให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ เพื่อพระภิกษุที่ได้เห็น หรือแม้แต่ได้ยินได้ฟัง เรื่องไม่ดีไม่งามอะไรก็ตาม ให้กล่าวแนะนำตักเตือนได้ คือพระผู้มีพรรษามาก ก็กล่าวตักเตือนพระผู้มีพรรษาน้อยได้ และพระผู้มีพรรษาน้อย ก็สามารถว่ากล่าวตักเตือน ชี้แนะถึงข้อบกพร่องของพระผู้มีพรรษามากได้เช่นกัน โดยที่พระผู้มีพรรษามาก ท่านก็ไม่ได้สำคัญตนผิดคิดว่าท่านทำอะไรแล้วถูกไปหมดทุกอย่าง การกล่าวปรวนาเท่ากับเป็นการช่วยระมัดระวัง ข้อประพฤติปฏิบัติที่ไม่ดีของพระรูปหนึ่ง ก่อนที่จะลุกลาม ก่อความเสื่อมเสียไปถึงพระหมู่มาก และลุกลามไปถึงพระพุทธศาสนาได้ ท่านจึงใช้วิธีป้องกันไว้ก่อน ดีกว่าการแก้ไขในภายหลัง การปรวนาที่พระภิกษุทั้งหลายกระทำนี้ เป็นเครื่องมือชี้ให้เห็นวิธีการคอยสังวร คือความระวังไม่ให้ประมาท ไม่ยอมให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นได้ เหมือนล้อมรั้วไว้ก่อนที่วัวจะหาย จุดมุ่งหมายของการปรวนาคือ 1. เป็นกรรมวิธีลดหย่อนผ่อนคลาย ข้อขุ่นข้อง คลางแคลงที่เกิดจากความระแวงสงสัย ให้หมดไปในที่สุด 2. เป็นทางประสานรอยร้าวที่เกิดจากผลกระทบกระทั่งในการอยู่ร่วมกัน ให้มีโอกาสกลับคืนดี ด้วยการให้โอกาสได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน 3. เป็นทางสร้างเสริมความสามัคคี ในหมู่ให้เกิดความกลมเกลียวอยู่ร่วมกันอย่างสนิทใจ 4. เป็นแนวปฏิบัติให้เกิดความเสมอภาคกัน ในการแสดงความคิด สามารถว่ากล่าวตักเตือนกันได้ โดยไม่จำกัดด้วยยศ ชั้น พรรษา และวัย 5. ก่อให้เกิดภราดรภาพ คือความรู้สึกเป็นมิตร ชิดเชื้อ ปรารถนาดี เอื้อเฟื้ออาทร เป็นพื้นฐานนำไปสู่พฤติกรรม อันพึงประสงค์ที่ดีงาม คล้ายๆกัน เรียกว่า ศีลสามัญญตา อานิสงส์ของการปรวนาได้แก่ 1. ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ในเพศบรรพชิต ทั้งกาย วาจา และใจ เป็นการคลายความสงสัย ระแวงให้หมดไปในที่สุด 2. พระภิกษุทุกรูปจะรู้ข้อบกพร่องของตนเอง และจะได้ปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น โดยฝึกความอดทนต่อการว่ากล่าวตักเตือนได้ เป็นการเปิดใจยอมรับฟังผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ 3. พระภิกษุทุกรูปจะได้ขอขมากันและกัน เพื่อที่จะไม่ถือโทษโกรธเคืองกันในภายหลัง ด้วยความรักและความปรารถนาดี และให้อภัยซึ่งกันและกัน จะทำให้อยู่ร่วมกันในหมู่คณะอย่างผาสุก 4. เป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในสังฆมณฑลให้เป็นหนึ่งเดียว โดยการส่งเสริมและสนับสนุนในการทำงานของพระพุทธศาสนาเป็นทีม 5. ทำให้คณะสงฆ์มีความเป็นปึกแผ่นเหนียวแน่น ยากแก่การถูกทำลายจากผู้ไม่หวังดีต่อพระพุทธศาสนา การปรวนาจึงเป็นการกระทำเพื่อหวังความเจริญ เพื่อเกิดประโยชน์ทั้งต่อส่วนตนและส่วนรวม โดยเพื่อสหธรรมิกด้วยกัน ตักเตือนกันเองได้โดยธรรม ดังนั้นเมื่อวันมหาปรวนาเวียนมาถึง พวกเราพุทธบริษัทสี่จะได้ถือโอกาสนี้ ประพฤติปฏิบัติตามธรรมเนียมอันดีงาม โดยปรวนากับบุคคลข้างเคียง ให้สามารถว่ากล่าวตักเตือนได้ เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในการสร้างบารมีต่อไปในภายภาคหน้า เมื่อเรารู้แล้วว่าวันออกพรรษานี้มีความเป็นมาอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร ในทางพระพุทธศาสนาแล้ว เราซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน คนดีทั้งหลาย ก็จะได้นำมาประพฤติปฏิบัติตามธรรมเนียมที่ดีงามของเราชาวพุทธกันต่อไปนะคะ ขอกราบถวายบุญแด่พ่อแม่ ครูอาจารย์ ที่ได้ให้ความรู้ธรรมะอันทรงคุณค่า และขอกราบอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปธรรมะนี้ ขอให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรม เข้าใจในพระสัทธรรม ประสบแต่ความสุข ความเจริญในทุกๆด้าน เจริญด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ สุข สุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจ แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปค่ะ